คำว่า ฮาเลลูยา กับผู้เชื่อใหม่ จะใช้ในชีวิตประจำวันของเขาอย่างไร
ฮาเลลูยา ความหมาย มาจากภาษาฮีบรู แปลว่า สรรเสริญพระเจ้า เป็นคำอุทานที่แสดงความชื่นชมยินดี ความขอบคุณ หรือชัยชนะทางใจ
ใช้ในชีวิตประจำวันยังไง ผู้เชื่อ โดยเฉพาะผู้เชื่อใหม่ มักใช้คำนี้เมื่อรู้สึกว่าได้รับพระพร หรือรู้สึกดีใจมากๆ เช่น
ได้รับข่าวดี ผ่านเรื่องยากมาได้ รู้สึกขอบคุณพระเจ้า
ตัวอย่าง สอบผ่านแล้ว ฮาเลลูยา วันนี้ทุกอย่างผ่านไปได้ดี ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ใช้ในการนมัสการ ร้องเพลง หรืออธิษฐานในโบสถ์ ในชีวิตทั่วไปจะไม่ค่อยใช้กับคนที่ไม่ใช่คริสเตียน เพราะเขาอาจไม่เข้าใจบริบท
ผู้เชื่อใหม่ ความหมาย หมายถึงคนที่เพิ่งรับเชื่อในพระเยซูคริสต์ยังอยู่ในช่วงเรียนรู้ความเชื่อ พระคัมภีร์ และการใช้ชีวิตแบบคริสเตียน ใช้ในชีวิตประจำวันยังไง คำนี้ใช้เรียกสถานะ ไม่ได้ใช้เป็นคำอุทาน มักใช้ในบทสนทนาในโบสถ์หรือกลุ่มคริสเตียน
ตัวอย่าง เขาเป็นผู้เชื่อใหม่ ต้องช่วยแนะนำเขาหน่อย มีกลุ่มเรียนพระคัมภีร์สำหรับผู้เชื่อใหม่ ผู้เชื่อใหม่อาจฝึกอธิษฐานทุกวัน อ่านพระคัมภีร์ ปรับมุมมองชีวิตตามความเชื่อ เช่นการให้อภัย ความรัก ความถ่อมใจ
สรุปสั้นๆ ฮาเลลูยา คำอุทานแสดงความดีใจขอบคุณพระเจ้า ผู้เชื่อใหม่ คำเรียกคนที่เพิ่งเริ่มต้นความเชื่อคริสเตียน
ตัวอย่างการใช้ในชีวิตจริง ธรรมชาติธรรมชาติ คำว่าฮาเลลูยา ใช้ตอนดีใจ โล่งใจ หรือรู้สึกขอบคุณพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องพูดดังหรือเป็นทางการ ตัวอย่าง เรื่องที่กังวลมานานผ่านไปได้สักที ฮาเลลูยา วันนี้เหนื่อยมาก แต่ก็ยังรู้สึกว่าพระเจ้าดูแลอยู่ ฮาเลลูยา ในใจนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ผู้เชื่อใหม่บางคนจะใช้เบาๆในใจก่อน แล้วค่อยกล้าพูดออกมาทีหลัง
คำว่าผู้เชื่อใหม่ ใช้เรียกตัวเองหรือผู้อื่นในบริบทที่ปลอดภัย เช่น โบสถ์ กลุ่มเซลล์ ตัวอย่าง เราเป็นผู้เชื่อใหม่ ยังเรียนรู้หลายอย่าง ถ้าเรายังงงๆบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะเราเป็นผู้เชื่อใหม่ อยากเข้ากลุ่มผู้เชื่อใหม่ จะได้เข้าใจความเชื่อมากขึ้น คำนี้ช่วยให้ไม่กดดันตัวเอง และเปิดโอกาสให้คนอื่นช่วยแนะนำ
คำอธิษฐานแบบผู้เชื่อใหม่ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องยาว แค่จริงใจ
พระเจ้า ขอบคุณสำหรับวันนี้ ถึงหนูยังไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ขอพระองค์ช่วยนำทาง ฮาเลลูยา อาเมน หรือแบบในใจว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ทอดทิ้งเรา ฮาเลลูยา
สำหรับผู้เชื่อใหม่ ไม่จำเป็นต้องพูดคำคริสเตียนตลอดเวลา ฮาเลลูยา พูดเมื่อใจรู้สึก ไม่ใช่เพราะต้องพูด พระเจ้ามองที่ใจ ไม่ใช่คำสวยๆ ค่ะ
เราเป็นผู้เชื่อใหม่ อาจยังไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ตั้งแต่เริ่มอธิษฐาน รู้สึกว่าใจไม่โดดเดี่ยวเหมือนเดิม เวลามีเรื่องหนักใจ แค่พูดกับพระเจ้า ใจก็เบาลง ยังเรียนรู้อยู่ แต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นี้ ฮาเลลูยา
คำอธิษฐานตามช่วงชีวิต ตอนเครียด เหนื่อย ใจไม่ไหว พระเจ้า ตอนนี้หนูเหนื่อยมาก หนูไม่รู้จะแก้ยังไง แต่ขอวางทุกอย่างไว้กับพระองค์ ขอให้ใจสงบขึ้นทีละนิด ฮาเลลูยา อาเมน
รู้สึกได้รับพระพร พระเจ้า ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้น หนูรู้ว่านี่ไม่ใช่เพราะหนูเก่งคนเดียว ขอบคุณที่พระองค์อยู่ด้วยเสมอ ฮาเลลูยา อาเมน
คำอธิษฐานสั้นๆ ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าดูแลในทุกเรื่อง อาเมน ในใจ พระเจ้าหนูขอฝากวันนี้ไว้กับพระองค์
เราเป็นผู้เชื่อใหม่ อาจยังไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ตั้งแต่เริ่มอธิษฐาน รู้สึกว่าใจไม่โดดเดี่ยวเหมือนเดิม เวลามีเรื่องหนักใจ แค่พูดกับพระเจ้า ใจก็เบาลง ยังเรียนรู้อยู่ แต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นี้ ฮาเลลูยา
ช่วงนี้เราเริ่มอธิษฐานนะ ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตทันที แต่รู้สึกมีที่พึ่งมากขึ้น เวลาเครียดก็พูดกับพระเจ้า ใจมันสงบแปลกๆ เราเป็นผู้เชื่อใหม่ ยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ก่อนหน้านี้เรารู้สึกแบกหลายอย่างคนเดียว พอเริ่มเชื่อ เริ่มอธิษฐาน รู้สึกว่าไม่ต้องสู้ลำพัง แค่นี้ก็มีความหมายกับเรามากแล้ว ฮาเลลูยา
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องพูดถูกทุกคำ พระเจ้าฟังใจมากกว่าคำ การพูดว่าฮาเลลูยาไม่ใช่หน้าที่แต่เป็นการตอบสนองจากใจ พระคัมภีร์หนุนใจ อิสยาห์ สี่สิบเอ็ด สิบ อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา
เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ ดี ไอ วาย แบ่งปันกับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม